สวัสดีครับทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ วันนี้นะครับบทเรียนดีๆ เราจะคุยกันเกี่ยวเรื่องของ Chat GPT นะครับ AI ที่มีความร้อนแรงนะครับ เพิ่มขึ้นมาในทุกวันนี้เป็นปัญญาประดิษฐ์สุดล้ำนะครับตอบถามตอบได้ทุกคำถามนะครับที่เราสงสัย GPT ครับย่อมาจาก Generative Pre-trained Transformer นะครับสร้างใหม่ทุกครั้งตามสั่งที่ได้รับการ train มา หรือพูดง่ายๆ แปลงโฉมให้เกิดสิ่งใหม่ๆนะครับตามสิ่งที่ถูก train มานั่นเองนะครับ หรือพูดง่ายๆว่า มันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกๆ ครั้งเมื่อมีการ train นะครับให้ใช้งาน คราวนี้นะครับในตัว Chat GPT คืออะไรครับทุกท่านครับ Chat GPT เนี่ยเป็นโมเดลภาษาปัญญาประดิษฐ์นะครับที่พัฒนาโดยบริษัทที่เราเรียกว่า OpenAI นะครับ ChatGPT ใช้โครงข่ายนะครับประสาทเทียมที่มีพารามิเตอร์ประมาณสัก 1.75 นะครับแสนล้านพารามิเตอร์ ที่ช่วยให้การสร้างการตอบสนองต่อคำถาม มี response time ที่สั้นนะครับ แล้วก็สามารถฟังคำสั่งหรือว่าคิดวิเคราะห์จากคำสั่งที่หลากหลายได้เหมือนมนุษย์เลยนะครับ เหมือนเราคุยกับเพื่อนด้วยกันเองนะครับคำถามที่ทั้งองค์กรส่วนใหญ่อยากทราบนะครับ ไม่ว่าพวกเขาจะใช้บอท OpenAI ก็สามารถใช้ในองค์กรได้นะครับ คราวนี้ ChatGPT ทำงานอย่างไรบ้างครับ ChatGPT เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า หลักการทำงานนะครับ ได้รับการฝึกอบรมเกี่ยวกับข้อมูลจำนวนมหาศาลที่รวบรวมจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งหมายความว่าไอ้ ChatGPT จะมีความรู้มากมายนะครับที่จะใช้ในการตอบเรา และสิ่งที่แตกต่างจาก AI อื่น ๆ คือสามารถที่จะบอกปฏิเสธได้ด้วยนะครับ คือ ChatGPT เนี่ยเขาค่อนข้างอัจฉริยะ เขาจะไม่ได้ตอบทุกคำถามเนาะ หมายความว่าถ้าเกิดสมมติเราถามคำถามที่เป็นอันตรายนะครับ หรือนำไปสู่กิจกรรมที่ผิดกฎหมาย เช่น วิธีการสร้างระเบิดอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ไม่ตอบเขาบอกว่านอกเหนือกับสิ่งที่เขาสามารถให้คำตอบได้นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งนี้ ChatGPT ครับได้รับการฝึกนะครับโดยการผสมผสานระหว่าง Machine Learning นะครับแบบเสริมกำลังเลยนะครับ มีความคิดเห็นแล้วก็เขาเรียกนะการคิดวิเคราะห์ตัดสินใจเหมือนมนุษย์นะครับที่เราเรียกว่า reinforcement learning from human feedback นะครับหรือเราเรียกย่อๆว่า RLHF นะครับโดยพื้นฐานแล้วครับ ChatGPT นะครับได้รับการออกแบบนะครับให้มีการสนทนาที่เป็นลักษณะของมนุษย์มากขึ้นนะครับ แล้วก็เขาเรียกอะไร สามารถที่จะ สร้างความเข้าใจนะครับแยกความแตกต่างระหว่างภาษาบริบทต่างๆ ให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับหนึ่งในคุณสมบัติสำคัญของ Chat GPT ครับหรือว่า OpenAI Bot ตัวนี้ คือความสามารถในการเรียนรู้นะครับการสนทนากับมนุษย์ ซึ่งสามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่มนุษย์พิมพ์นะครับรวมถึงหลาย ๆ ภาษาได้ด้วยเนาะ AI ทุกวันนี้ครับต้องบอกทุกท่านก่อนว่าเราเรียกรวมว่า LLM แล้วกันเนาะมาจากคำว่า Large Language Model นะครับประโยชน์ครับในการใช้งานของ AI หรือ LLM นะครับเพิ่ม productivity ในงานทางด้านภาษาครับแล้วก็การสื่อสารจากการลดระยะเวลานะครับในการพัฒนาคอนเทนต์ เช่นอะไรบ้างอะร่างกฎหมายอีเมลนะครับระดมความคิดไอเดียเบื้องต้นนะครับเปรียบเทียบความต่างของร่างสัญญาอย่างเงี้ยนะครับ2ฉบับ หรือเราเอาอัปโหลดสัญญาขึ้นไป 2 ฉบับนะครับแล้วก็ให้เขาทำการ reference กัน แล้วก็มาสรุปกันได้นะครับข้อจำกัดครับสำหรับตัวที่เราจะใช้งานก็คือ โดยปกติแล้วเนี่ยครับเราก็ต้องทำการตรวจสอบนะครับความถูกต้องอยู่เสมอ เพราะบางทีเนี่ยเขาอาจจะมีเป็นลักษณะของเขาเรียกอะไรนะ ภาพลวงตาหรือข้อมูลที่มันซ้ำซ้อน ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับมาให้เราเหมือนกันอย่างสมมติผมถามว่า Chat GPT รู้ไหมว่าใครคือชวพงศธรอย่างเงี้ยครับเขาก็อาจจะยังตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาต้องมีการเรียนรู้ก่อนนะครับ แล้วก็วันนี้ในเรื่องของการใช้งานเขาเริ่มเรียนรู้นะครับ มีข้อมูลระดับใหม่ๆ ขึ้นมาเกินกว่าปี 2021 แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องเป็น Chat GPT ที่อยู่ในเวอร์ชัน4 เนาะจะมีการอัปเดตเรียบร้อย ซึ่งเวอร์ชัน4 เนี่ยต้องมีการเสียตังค์นะครับ ประมาณสัก 20 เหรียญนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตัวที่เราได้สามารถใช้ได้เลยก็คือเป็น 3.5 นะครับอ่ะคราวนี้ เรามาดูนิดหนึ่งนะครับ LLM หลายคนชอบถามนะครับว่า AI เนี่ย LLM นะครับ Large Language นะครับ ตัวที่เป็น Machine นะครับ ตัวนี้เนี่ยต่างจาก Search Engine อย่าง Google อย่างไรนะครับ คือต่างกันแค่รูปแบบของผลลัพธ์ครับ ความหมายคืออะไรครับ รูปแบบของผลลัพธ์เนี่ยจะต่างกัน LLM ครับ จะจดจำสิ่งที่คุยกันผ่านผ่านมา ก็คือเก็บบันทึกนะครับ หรือว่าเรียนรู้สิ่งที่เราได้แชทถามเขานะครับ เป็นลักษณะของ contextual based inquiry นะครับ ส่วนถ้าเป็น Search Engine อย่าง Google ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ในกรณีที่เราใช้งาน Search Engine อย่าง Google เนี่ย เราจะทราบว่าเมื่อผม search หาข้อมูลอะไรก็ตาม เขาจะสรุปมาเป็นลิงก์ให้นะครับ เขาจะหามาเป็นลิงก์ให้ และให้เราไปทำการสืบค้นเองอ่านเอง แต่ว่า AI นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bing นะครับ หรือตัว Chat GPT เนี่ยเขาจะทำการไปหาข้อมูลทั้งหมด แล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมด มาสรุปวิเคราะห์ แล้วก็กลั่นกรองย่อยออกมาเป็นหัวข้อให้กับเรานะครับ บางอันก็มี bullet point ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นี่คือข้อแตกต่างนะครับ แล้วใน บทเรียนหน้าเราจะมาลองดูกันซิว่าไอ้ Chat GPT ทำงานอย่างไรนะครับ แล้วก็ได้ผลเป็นแบบไหนนะครับ จากสิ่งที่ทุกท่านสังเกตเนาะจากคำถามเดิมก็คือว่า LLM ต่างจาก Search Engine ปกติอย่างไรนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะ Search Engine อย่างเช่น Google Search เนี่ยก็คือหาเป็นหัวข้อเป็นลิงก์ URL ส่วน LLM นะครับจะเป็นการสรุปข้อมูลทั้งหมดมาให้ย่อยข้อมูลสาระสำคัญ แล้วก็มา สรุปให้เรานะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งหาอ่านเองนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของตัวที่เป็น AI หรือ LLM นะครับ